สวัสดีครับและนี่ก็เป็นเกม Shadow of the Ninja วิดีโอสุดท้ายวิดีโอที่ 4 แล้วนะครับ เราจะมาจบเกมกันดีกว่ากับเกมนี้อ่ะ เป็นเกมที่ สนุกจริงๆเลยนะ มาโอ้กับระเบิดระเบิดระเบิด ไปครับระวังทุกฝีก้าวเพราะว่านี่ก็เป็นด่านสุดท้ายแล้วมันก็ต้องยากขึ้นเป็นธรรมดาแล้วนะเฮ้ย ไปครับเย้ยข้างบนมันมีอีกอันหนึ่งระวังระวัง โอ้โหโอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่เลย <laughs> ไปครับ นี่อะไรอ่ะโซ่โอเคครับถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนแล้วไปครับ ระวังระวังระวังขึ้นไปแล้วจะไปกันเร็วๆปั๊บตุ่มเขาให้ฮ่าฮ่า ไม่ได้แอมหรอก ปั๊บ รอก่อนมันคืออะไรเอ่ยดาวกระจาย เยี่ยมไปเลยครับไปเลย ระเบิด ระวังระวังระวัง อะไรอะ นี่นี่นี่เฮ้ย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 ตายสิ1 2 3 4 5 6 7 8น่าเรียบร้อยไอ้นี่โดน8ครั้งนะครับเฮ้ยโอ้โห <laughs> เหยียบระเบิดจนได้ มามามา1 2 3 4 5เอ้ยเย้ย โอ้ระวังหน่อยนะครับตรงนี้ ถ้าคุณตกลงไปคุณก็ต้องโดนระเบิดตามระเบียบนะครับ หนีไม่พ้นนั่นเอง เราจะล่อปั๊บบึ้มเขาให้โอ้โหเอ้ย รีบไปกันดีกว่าครับ มา ลงปั๊บโอ้โหระเบิดรอเราเลยน้ำเต้าโอ้สุดยอดบึ้ม ปั๊บตูมเขาให้ อะไรอะดาวกระจายอีกแล้วโอ้ <laughs> ระวังครับระวังระวังไปตูมเขาให้ สุดยอดเลยด่านนี้ ปั๊บตายแล้วครับ ระวังครับระวังไอ้ตัวนี้ มันยิงอะไรของมันก็ไม่รู้ <laughs> ไปต่อเลย อะไรอะไอ้นั่นอะ โอ้โซ่ได้ขั้นที่2แล้ว ไอ้ตรงนี้ต้องทำการกระโดดอย่างรวดเร็วนะครับ1 2ลงครับปึ้ม โหเอ้ยไอ้ระเบิดนี่สุดยอดเลย กำจัดส่วนล่างนะเราไม่ควรจะกำจัดส่วนบนไม่งั้นมันจะเหลือหัวกะโหลกของมันไว้ปั้งเขาให้ ได้เวลาของโจรใต้แล้วครับ โอ้ เอาไงดีวะ ไปเลยครับปั๊บเขาให้อันนี้ต้องโดน2ลูกถึงจะตาย บึ้ม ตูม ตูม เอาหน่าอย่างน้อยเราก็จะไม่เจอระเบิดแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะเลี่ยงจริงนะจะไม่ใช้ดาบแล้ว หัวหน้าด่านสุดท้ายมันต้องเจอโซ่ เพราะหัวหน้าด่านสุดท้ายมันยากโคตรๆเลย ไปเลยครับด่าน2เตรียมจิ้มจิ้มหมอจิ้มหมอไปไปไปหนีครับได้เวลาหนีตีแล้วเอ้ยเอ้ย ระวังครับไม้จิ้มฟัน <laughs> ไอ้ข้างบนมันต้องเป็นดาวกระจายแน่ๆ หนีเถอะ เราไม่มีเวลามาเลือกอาวุธหรอกครับ นี่ก็เป็นการดันของชาติครับจากล่างขึ้นบน ตอนนี้เราก็ได้วิชาขั้นที่3แล้วใช่ไหมเอ่ย ต้องลองใช้ดูอีกทีครับโหโหไอตัวไม้จิ้มฟันอยู่ข้างบน <laughs> เราได้วิชาขั้นที่3แล้วครับ ป๊าบป๊าบเรียบร้อยโอ้โห ไปกันเลยดีกว่าครับเราจะไม่เสียเวลาไอ้พวกนี้แล้วแต่เราก็ต้องระวังครับพื้นด่านที่มันขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆเราก็ต้อง โอ้โหไอ้ไม้จิ้มฟัน เราก็ต้องไปให้เร็วครับ ไม่ควรจะช้า เหมือนเราครับเราตกลงไปเลยอ่ะนั่นแหละ ขึ้นมาโอ้โหโอ้โหโอ้โห วิดไม้จิ้มฟันแล้วไงเมื่อกี้ โอ้โหไม้จิ้มฟันอีกแล้วเหรอ ปามาปามาดิปามาปามาปามาจะได้หนีนี่แน่โอ้โหอ่ะยอมนะครับ เอาไงดีวะไอ้ตัวนี้บวกเลยบวกมาเลยบวกมันบวกมัน ขึ้นดิขึ้นมาขึ้นมา เอ้ยโหโดนอีกได้ หนีครับหนีเราไม่สู้ไม่สู้ ปั๊บมันคือเคล็ดลับวิชาครับ โหเอ้ยกูอยากจะได้น้ำเต้าไม่อยากได้เคล็ดลับวิชา ฮะเอาเถอะครับหัวหน้าสุดท้ายแล้ว ด้วยหัวใจด้วยพลังชีวิตเพียงเท่านี้เราก็สู้ได้โถเอ้ยหัวหน้า มาหัวหน้า ไอ้นี่นะครับหัวหน้าไม่ใช่ไอ้แก่อ้วนนะครับมันเนี่ยร่างจริงของมัน ปั๊บเฮ้ยโอ้โหโดนเต็มๆเลย นี่นี่นี่เอ้ยม็อบเอ้ย ปั๊บปั๊บปั๊บหนีครับหนีหนีปั๊บ อย่าหนีครับอย่าหนีอย่าหนีตอนมันกระโดดไม่งั้นมันจะปา มันจะกดไอ้ลูกนี้ใส่หัวคุณได้ โดนคุณแบบเต็มๆเลยอะยังไงก็หนีไม่พ้นอะมา ระวังหน่อยแล้วกันแล้วเข้าไปจึ๊บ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 ว้าลอยครับลอยไปเรื่อยๆลอยไปเรื่อยๆเอ้ย อย่าหนีครับอยู่กับที่เข้าไว้ หากคุณหนีคุณจะโดน สะเก็ดพลังอะไรสะเก็ดอะไรของมันนะตกใส่หัวได้ พยายามอยู่ริมไหมครับแล้วมันจะไม่โดน อย่างเงี้ย แต่ว่าพลังมันลดยากจังเลยโอ้โหโดนเต็มๆเลยจะตายแล้วนะเฮ้ย เฮ้ยไม่โดนไม่โดน ไม่จะตายทีว่าโอ้โหโดนอีกหนึ่ง มาครับมันก็พลังมาลดแล้วแหละ เอาหน้าเหลือพลังแค่หนึ่งใช่ว่าเราจะตายนี่มามามาสีแดงแล้ว นี่นะครับมันเดือดดาลสุดๆแล้วมันก็จะโคตรเร็วเลยครับมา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 ดิมาโอ้ ชิดกับที่ไว้ครับอย่าแตกตื่นแล้วอย่าประมาทไปมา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  ขึ้นไปขึ้นไปครับแล้วมันจะมาขวาขวาแล้วมันจะวิ่งมา1 2 1 2ชนะแล้วครับกับหัวหน้า ใหญ่สุดๆของเกมนี้โอ้เย่ มันชื่อว่าลอร์ดการูด้าครับ ในที่สุดเราก็จบเกมสักที จบเกมแบบบิดๆนั่นแหละ พลังเราน้อยเกินไป แต่ก็อ่ะเราจบเกมได้อ่ะ และนี่ก็เป็นฉากจบเกมนะครับ ไอ้นั่นแหละหน้าตาของการุด้า โอ้ อะไรอะจอยบังมองไม่เห็น <laughs> เดทต้องเป็นคำว่าเดทแน่ๆเลย เอสตรักเกิลแปลว่าอะไรผมไม่รู้นะ ไม่แปลแล้วกัน เดี๋ยวแปลมั่วๆไปมัน <laughs> ไม่ดี อ้าว โดนฟันดังเชือกเลย เรียบร้อย ป๊าบเข้าให้ โอ้ สิ้นท่าเลย ลอร์ดการุด้าไล่ผู้หญิงมาได้ไงวะ <laughs> เราเป็นคนจัดการคนเดียวแท้ๆ โอเคครับ เราก็จบเกม Shadow of the Ninja นะครับ เกมเงามืดแห่ง Ninja เกมที่เก่าเก่าแต่ก็โคตรจะสนุกเลยครับ มา โอเคครับ ในที่สุดเราก็จบเกมนี้แล้ว ก็ไม่เสียเวลานะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นเครดิตของผู้สร้างเกม สำหรับเกมนี้ผมก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ลองโหลดไปเล่นกันดูได้นะครับกับเกมนี้ สวัสดีครับ เจอกันในวิดีโอหน้า